What is your name? What is your name? What is your name? What's your name? You live, I live in. Where do you live? I live in สระบุรี Where do you live? I live in สระบุรี Where do you come from? I come from Cambodia. I come from Cambodia. อย่าใจกับเตงไทย I come from Cambodia. ชก I come from Cambodia. สิงห์มาจากประเทศลาย Where do you come from? I come from t h a i l a n สิงห์จะมาจากแค m บูดี a สิงาาห์มาจากไหนชีรัชชา Where do you come from? I come from Thailand. เออ I come from Thailand. ชีมาจากไหน มาจากปางลางเหรอ I come from ปางลางโบมาจากไหนเอ่มทมาจากประเทศอะไรยูอ่ะเป็นคนประเทศอะไรกรุงเทพเหรอ I come from ม a n g ก o k ใครมาจากกรุงเทพใครมาจากกรุงเทพ ใครมาจากขมิน้นใครมาจากขมิน้น,นใครมาจากขมิน้นยกมือเชวญแฮนด์เพลยสใครมาจากกาลสินใครมาจากกาลสินไอค m e ฟรอมกาลสินรุ่ดมาจากไหนรุ่ดไอคัมฟรอมไทยแลนด์ซิงค์ซิง r e เวดูยูค m e ฟรอม អីអឺអូសຽງដឹងណាំងชัดៗ